สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยนะคะในคลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการส่งพัสดุไปรษณีย์กันค่ะ พัสดุไปรษณีย์นะคะหมายถึงหีบห่อบรรจุสิ่งของที่ส่งทางไปรษณีย์มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากกว่าไปรษณีย์อื่นๆหุ้มห่อแน่นหนามั่นคงเหมาะแก่สภาพของสิ่งของและก็ระหว่างทางที่จะส่งนะคะ นี่คือลักษณะของพัสดุ มีทั้งใส่ซองนะคะแล้วก็ใส่กล่องซึ่งทางไปรษณีย์เนี่ยมีการเตรียมพวกนี้ไว้จำหน่าย และมีขนาดเหมาะสมตามวัสดุหรือพัสดุนั้นๆที่เราจะนำไปส่งค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบฝากส่งพัสดุไปรษณีย์นะคะ วิธีการกรอกนะคะก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับนะคะ กรอกด้วยตัวบรรจงนะคะชื่อและที่ชื่อนามสกุลของผู้รับต่อมาก็เป็นที่อยู่นะคะรหัสไปรษณีย์ฝากส่งณที่ทำการไปรษณีย์ใดณปลายทางที่ผู้รับอยู่นะคะลงวันที่ และต่อมาคำตอบรับของผู้รับนะคะ ก็คือได้รับสิ่งของตามที่แจ้งไว้ข้างต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผู้รับจะต้องเป็นคนเซ็นรับแต่ถ้าสมมติว่าผู้รับไม่อยู่มีท่านอื่นอยู่บ้าน ผู้รับท่านอื่นก็จะต้องเป็นผู้เซ็นแทนเป็นหลักฐานนะคะ ส่วนช่องนี้สำหรับเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่จะเป็นการใส่เลขที่ของสิ่งของ ที่ขอใบตอบรับมา ทีนี้มาดูการแพ็ค พัสดุนะคะที่เราจะส่งไปขนาด ของกล่องเจ้าหน้าที่ก็จะนำมาให้ตามขนาดพัสดุนั้นๆเล็กกลางใหญ่ มีขนาดตามนั้นนะคะแล้วเราก็จะเลือก ขั้นตอนที่1ก็คือเลือกกล่องให้เหมาะสมกับสิ่งของที่เราจะฝาก 2. ขึ้นรูปนะคะก็จะมีรอยประตามกล่องนะคะ เราก็ต้องขึ้นรูปตามนั้น 3. ก็บรรจุกล่องนะคะ นำสิ่งของที่เราต้องการใส่ลงไปพร้อมทั้งถ้าสมมติว่ามันมีการแตกอาจจะแตกหักเสียหายง่ายทางไปรษณีย์ก็จะมี เป็นแผ่นบับเบิ้ลนะคะเป็นแผ่นที่ นักเรียนชอบเล่นกันนะคะเป็นกันกระแทก ห่อหุ้มพัสดุนั้นๆเราก็ห่อหุ้มไว้หลายชั้นนะคะกันสิ่งของนั้น แตกแต่ถ้าสมมุติว่าพัสดุนั้นเนี่ย เป็นพัสดุที่ไม่แตกง่ายๆนักเรียนก็ไม่จำเป็นจะต้อง หุ้มกันกระแทกก็ได้ค่ะขั้นตอนที่4ปิดฝากล่องและผนึก กาวทั้ง3ด้านนะคะผนึกกาวก็ได้หรือผนึกเทปใสก็ได้นะคะเพื่อความแน่นหนา ขั้นตอนที่ 5 กรอกชื่อที่อยู่ ของผู้รับและผู้ฝากส่งให้ชัดเจน ชื่อที่อยู่ผู้รับและชื่อที่อยู่ของ ผู้ส่งเนี่ยถ้าไม่ชัดเจน ก็จะถูกตีกลับนะคะ ที่สำคัญคือรหัสไปรษณีย์ตัวเลขเนี่ยสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เลขบางท่านเขียนไม่ชัดเจน อาจจะทำให้บุรุษไปรษณีย์ ตีกลับมาที่ผู้ส่งได้นะคะ ขั้นตอนที่ 6 มัดกล่องด้วยเชือก ก็จะเป็นลักษณะสีขาวแดงนะคะของทางไปรษณีย์เพื่อเพิ่มความมั่นคงและแข็งแรงของพัสดุค่ะ ต่อมาตัวอย่างของการจ่าหน้าซองพัสดุนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ นักเรียนตัวอย่างวิธีการเขียนจ่าหน้าซองพัสดุที่ถูกต้อง นะคะ ก็จะมีชื่อที่อยู่ผู้ฝากส่งก็คือด้านบนซ้ายมือนะคะ มีรหัสไปรษณีย์พร้อม ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับมีรหัสไปรษณีย์ ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นการจ่าหน้าซองที่ถูกต้องนะคะ ส่วนจ่าหน้าซองทางด้านขวาเป็นตัวอย่างที่การจ่าหน้าซองพัสดุที่ผิด ด้วยเหตุใด ทางด้านขวาผิดก็เพราะว่าไม่ใส่รหัสไปรษณีย์นะคะ เวลาที่ไปรษณีย์จะส่งพัสดุหรือจดหมายก็ตาม รหัสไปรษณีย์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเขาจะแยกตามรหัสไปรษณีย์จังหวัดนั้นๆนะคะ และแต่ละจังหวัดก็จะมีรหัสไปรษณีย์แตกต่างกันออกไปตามพื้นที่ค่ะ ระยะเวลาการจัดส่งสินค้านะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าพัสดุเนี่ยมีทางไปรษณีย์ก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทก็คือพัสดุ ธรรมดานะคะ ไม่จำกัดน้ำหนักระยะเวลาก็คือส่ง 3-5 วัน นะคะ ถ้าเป็นพัสดุลงทะเบียน การลงทะเบียนก็คือยืนยันว่าจะไม่หายนะคะ ก็จะได้รับพัสดุเนี่ย 3-5 วันเหมือนกัน แต่รับรองว่าพัสดุนั้นไม่หายแน่นอน ส่วน EMS นะคะ เป็นพัสดุที่ ต้องการส่งด่วนพิเศษ จะส่งถึงผู้รับปลายทางได้ตั้งแต่ 1-2 วันขึ้นไปนะคะ ไม่เกิน 3 วันแน่นอน การลงทะเบียนก็จะมีรหัสบาร์โค้ดแบบนี้นะคะ พัสดุลงทะเบียนทางด้านซ้ายก็จะมีค่าอัตรา การส่งเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ เพื่อยืนยันและรับรองว่าพัสดุของเราจะถูกส่งถึงผู้รับปลายทางได้อย่าง ปลอดภัยนะคะ ส่วนทางด้านขวาเป็น QR code สำหรับพัสดุ EMS หรือไปรษณีย์ด่วนพิเศษนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการฝากส่ง ซึ่งพิเศษกว่าพัสดุลงทะเบียนค่ะ การเช็คเลขพัสดุไปรษณีย์นะคะ ก็จะเข้าไปในเว็บไซต์และนำ เลขพัสดุไปรษณีย์มากรอกลงในช่องกรอก นะคะ ปัจจุบันมีความสะดวกง่ายและรวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง ในปัจจุบันนะคะ นอกจากไปรษณีย์ไทยแล้วยังมีไปรษณีย์เอกชนนะคะ ขนส่งเอกชนเข้ามามีบทบาทและมีแชร์การตลาดในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่น J&T Best Express Flash นะคะ SCG Lalamove นะคะ Logistics Kerry ไปรษณีย์ไทย DHL Nim Express นะคะ Inter Express Alpha Delivery นะคะ แล้วก็ Ninja อันนี้เป็นยุทธศาสตร์การขนส่งที่กำลังห้ามหันค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข่งขันกันเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งทำให้ประชาชนทั่วไปหรือคนทั่วไปจะส่งไปรษณีย์เนี่ย ได้รับผลประโยชน์ทางด้านนี้ก็คือได้รับการ ใช้จ่ายนะคะ แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายในอัตราที่ถูกลงนะคะ ประมาณ 10 กว่าบาทนะคะ ประชาชนทั่วไปก็ได้รับผลประโยชน์นี้ไปค่ะ นี่คือทางเลือกการขนส่งสินค้าก็จะมีอัตราค่าบริการตามนี้นะคะ ก็จะมีตารางเปรียบเทียบมาที่ครูได้นำมาเป็นตัวอย่าง มีขนาดน้ำหนักพื้นที่นะคะ วันเวลา ในการทำการระยะเวลาในการขนส่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วขนส่งพวกนี้ก็จะมีการแข่งขันกันให้ตัวเองเนี่ยเป็นส่ง พัสดุปลายทางให้ไวที่สุดนะคะ อย่างเช่นกรุงเทพไปเหนือในบางทีเนี่ยปกติอาจจะเป็น 3 วัน แต่ พัสดุของขนส่งเอกชนเนี่ยก็จะอาจจะไม่เกิน 1 วันซะด้วยซ้ำนะคะ มีความรวดเร็วว่องไวเราก็ได้ประโยชน์ทางด้านนี้มา ค่ะ การส่งพัสดุไปรษณีย์ปัจจุบันนะคะ สรุปได้ก็คือมีความจัดส่งได้รวดเร็วว่องไวไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ สัก 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดส่งแค่ ไปรษณีย์ไทยเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีการขนส่งเอกชนเข้ามาแชร์การตลาด ประชาชนได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะคะ ก็คือมีการ จ่ายค่าพัสดุการส่งเนี่ยถูกลงนะคะ เพราะว่ามีการห้ำหั่นราคาขนส่งการให้บริการที่ ค่อนข้างที่จะแข่งกันนะคะ การตลาดพวกนี้ทำให้ลูกค้าก็จะได้มีสิทธิ์เลือกในการที่จะขนส่งแต่ละบริษัท ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ